สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทางด้านทนายสมเกียรติ ได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โดยได้มีการพูดถึง และมีการตั้งคำถาม แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ถ้าหากเราได้รับฟัง ก็พอจะรู้ว่าทนายสมเกียรตินั้น ได้มีการพูดถึงใคร นั่นก็คือคุณอัจฉริยะ ซึ่งทนายสมเกียรติได้มีการถามว่า ในสายตาคุณมีใครถูกบ้าง พวกคุณนั้น ไม่เคยชนะ ทนายฝั่งของ นายชัยพล นั้นแม้แต่ยกเดียว ผมไม่ได้มีเวลา ที่จะมีการ มาพูดเรื่องไร้สาระ สงครามน้ำลายกับพวกคุณ คุณอยากฟ้องอะไรก็ฟ้องไปเลย แต่ถ้าหากผมฟ้องกลับคุณอย่ามาร้อง และขอให้เชื่อว่าอีกไม่นาน อีกไม่ช้ากรรมจะตามทัน ใครทำอะไรไว้จะได้รับกรรมที่ได้ทำ กรรมมันจะลงโทษแบบเด็ดขาด แบบสะสม เวลามันลงโทษ มันจะสะสม ที่มันทำไว้ ซึ่งทนายสมเกียรติก็ได้มีการพูดต่างๆนานามากมาย ซึ่งจากประเด็นนี้นั้น ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ แย้งกลับทนายสมเกียรติ ในประเด็นที่ทนายสมเกียรติ ได้มีการพูดถึง คุณอัจฉริยะในเรื่องที่มีการกล่าวโทษ โดยโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ขอมาแย้งท่านทนายสมเกียรติ อัจฉริยะเป็นผู้กล่าวโทษ ซึ่งเข้าข่ายความผิด ผู้ใดช่วยผู้อื่น ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด หรือเป็นผู้ต้องหา ว่ากระทำความผิด อันมิใช่ ความผิดระหุโทษ เพื่อไม่ให้ต้องโทษ โดยให้พำนักแก่ผู้นั้น โดยซ่อนเร้น หรือโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใด เพื่อไม่ให้ถูกจับกุม ซึ่งเป็นคดีอาญาแผ่นดิน อัจฉริยะกล่าวโทษด้วยความสุจริต เพราะฉะนั้นจะมาขู่แจ้งความกลับได้อย่างไร คดีความผิดอาญาต่อแผ่นดิน หมายความว่า คดีความผิดที่กระทบต่อสังคม ส่วนรวม ถือว่า รัฐเป็นผู้เสียหาย ดังนั้นผู้ที่ได้รับผลเสียหาย จากความผิดอาญา ดังกล่าว ไม่อาจที่จะเข้าไป ดำเนินคดีเองได้ หรือแม้แต่ ไม่ติดใจเอาความ คดีก็ยังไม่ยุติ ต้องดำเนินคดีฟ้องร้อง ผู้กระทำผิด จนถึงที่สุด ผลต่อการดำเนินคดี ความผิดต่อแผ่นดิน มีผลต่อการดำเนินคดีดังนี้ 1. การยอมความ หากเป็นความผิด ต่อแผ่นดิน จะไม่สามารถยอมความได้ หรือไม่สามารถ ยุติคดีได้ด้วย การที่สองฝ่าย มาเจรจา ผ่อนปรนต่อกัน ไม่ว่าผู้เสียหาย จะว่าอย่างไร ก็ต้องมีการสอบสวนเพื่อส่งให้อัยการฟ้องคดี หรือหากผู้เสียหายจะฟ้องคดีเองก็สามารถดำเนินการได้เต็มที่ และล่าสุดนั้นทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ยังคงไม่รู้ตัวว่าตนเองทำผิด ด่าลุงด่าทนาย หาว่าแค่เรื่องพระตั้งผิดที่ มันจะอะไรนักหนา นี่ก็ปล่อยเวลาให้มันคิดนะว่า เมื่อไหร่สมองมันจะเลิกโง่ เลิกหยาบคาย เขาแจ้งความดำเนินคดี หล่อนข้อหาหมิ่นประมาทพรบคอมคือเอาความเท็จมาใส่ความคนอื่นให้เสียหาย ไม่ใช่เรื่องพระอยู่ในเขตป่าไม้ป่า หล่อนโกหกว่าพระลุงให้ยูทูบเบอร์ซื้อมา เป็นหลาน ผู้มีศีลสูง ซึ่งคุณไม่มีศีล จุดยืนยันความจริงมาแล้วชาวโลกรับรู้ พระพุทธรูปผิดลิขสิทธิ์กรมศิลป์มาตรวจปรากฏว่า ถูกทุกอย่าง เงิบไปอีก จนณบัดนี้ก็ยังบ่นว่าคนอื่นทำร้ายตนเอง คนอื่นเลว คนอื่นโง่ ประโยคเด็ดฉันเอาอยู่ ที่พูดมาทั้งหมดเข้าตัวเองหมดเลย สำนึกเถอะสำนึก ก่อนสาย ปลอถ้านายที่จะมาช่วยเขายังถอยหนี เพราะเขารู้อะไรเป็นอะไรหมดแล้ว คุยกันแล้ว เติมความรู้นี้เข้าสมองด้วย อย่าหน้าตาดีอย่างเดียว สมองเท่าถั่ว เวลาด่าคนอื่น อย่าคิดว่าคนที่ฟังเขาไม่หักหลัง เอามาเล่าให้คนอื่นฟังสิ โง่ซะจริงๆ เด็กคนนี้ ฮิฮิ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป FC ทางฝั่งของนายชัยพล ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนบาปก็แบบนี้ล่ะค่ะ เขาคิดอะไรดีๆไม่เป็น คนใจบอดค่ะพี่ทนาย คนบาปก็แบบนี้ล่ะค่ะ เขาคิดอะไรดีๆไม่เป็น คงดิ้นได้อีกไม่เพลาแล้ว ครับท่านพี่ ผิดแล้วยอมรับผิด อย่างน่าให้อภัย แต่ดูเหมือนหล่อนจะไม่สำนึก ภาวนาให้โควิดหมดไปจากประเทศไวๆ คดีที่มีอยู่จะได้เดินไวตาม แล้วก็ไปให้สุด ด้วยความพยายามของคนที่ออกมาโจมตีชัยพล ผมจะบอกให้ ถ้าอยากให้ชัยพลติดคุก คนพวกนี้ต้องไปคว้านหาหลักฐาน ที่พิสูจน์ว่าซินโคตอนสามารถพิสูจน์ได้จริงๆ ว่าผมบนเขากับผมบนรถเป็นเส้นเดียวกันที่ถูกสับ ถ้ามีตรงนี้ผมว่าชัยพลรอดยาก หรือไปหาผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากเมืองนอกที่สามารถทำให้ศาลเชื่อได้ว่าซินโคตอนใช้ตรวจสอบได้ตามที่หนุ่มกรรชัยตัดกระดาษอธิบายให้ฟัง ในข่าวเที่ยงวันหนึ่ง ไม่ใช่มานั่งฟาดเรื่องพญานาค เรื่องเทปูนพื้นศาลา เรื่องกลุ่มขายเครื่องประดับ มีใครบงการ จับได้ว่าชัยพลแอบพาทนายขึ้นเขา สามารถจับ GPS ในวันนั้นได้ มันไม่เกี่ยวกับคดีเลยสักนิด ที่จะมาเอาผิดชัยพลได้ ต่อให้พยานแวดล้อมกรณีเหล่านี้จะยืนยันยังไงก็เอาผิดชัยพลไม่ได้ เราไม่สามารถเอาผิดว่าใครเอาเด็กไปทิ้งให้ตาย เพียงเพราะเห็นเขาอยู่ในสวนยาง หัดใช้สมองกันบ้าง ออกมาฟาดเคลียร์ปิดท้ายด้วย จิตใจเขามืดบอดเยียวยาแล้วค่ะท่านทนาย นี่ก็คือความคิดเห็น FC ฝั่งของนายชัยพลกันนะคะ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน